เราคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
ถ้าเขาทำความดีเขาประพฤติดีนะครับไม่ผิดวินัยเราจำเป็นต้องให้ประโยชน์กับเขาด้วย
สำหรับเรื่องการบริหารโทษของทางกรมราชทัณฑ์ก็มั่นใจได้ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยเราจะทำงานในลักษณะของเป็นโครงสร้างปรับปรุงโครงสร้างของระบบเมื่อโครงสร้างของระบบเดินไปในทิศทางเดียวกันระบบของการกำหนดบังคับโทษเรื่องการปฏิบัติต่อผู้ขังไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระหว่างถูกคุมขังหรือจนกระทั่งปลดปล่อยไปปัจจุบันเนี่ยระบบของเราเนี่ยมีการติดตามแม้กระทั่งปลดปล่อยไปเมื่อเขาได้รับอิสระเราก็ต้องตามไปดูสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเราไม่ได้ทัดทิ้งเขาเป็นเรื่องของสากลได้เพราะว่า เราดูแลตั้งแต่ติดคุกจนกระทั่งปลดปล่อยไปและก็ยังไปตามดูแลให้การสงเคราะห์และช่วยเหลือครับ การบริหารโทษเป็นรูปแบบหนึ่งของหลักทัณฑวิทยาซึ่งผู้ขังคนคนหนึ่งเมื่อเข้ามาอยู่ในความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยเราก็ต้องมีรูปแบบวิธีการปฏิบัติต่อผู้ขังเช่นศาลกำหนดพิพากษาจำคุก5 ปีเราก็ต้องมีการปฏิบัติต่อผู้ขังเป็นรายบุคคลเช่นนั้นว่ากำหนดโทษเช่นนี้เขามีความประพฤติในระหว่างที่ถูกจองจำเนี่ยเขามีความก้าวหน้าทางการศึกษามีความวิริยะอุตสาหะทำการงานเกิดความดีความชอบเราก็จะมีรูปแบบของการปฏิบัติต่อเรื่องโทษเนี่ยมาใช้ไม่ว่าจะเป็นการพักการลงโทษการลดการลงโทษสิ่งเหล่านี้ กรมราชทัณฑ์ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการพักโทษปัจจุบันก็ยังมีแนวโน้มที่จะแยกผู้ขังระหว่างเด็ดขาดกับผู้ขังระหว่างให้มีความชัดเจนนอกจากนั้นยังนำระบบของเรือนจำเอกชนหรือการใช้พื้นที่ด้านนอกไปใช้ในการคุมขังอันนี้ถือว่าเรามีวิวัฒนาการที่จะให้เกิดประโยชน์กับตัวผู้ขังเป็นสำคัญครับ สิ่งเหล่านี้เราต้องไว้วางใจเพราะว่ากระบวนการบริหารโทษของเราเนี่ยผู้ขังเข้ามาเนี่ย แต่ละคนเนี่ยตั้งแต่การรับตัวจนกระทั่งปลดปล่อยเนี่ยเราก็มีกระบวนการที่ปฏิบัติต่อผู้ขังไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฝึกวิชาชีพการให้การศึกษาเป็นสำคัญเพราะว่า เรือนจำเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องที่จะทำให้เขาเสื่อมเสียอะไรแต่เราคำนึงถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มองในอนาคตว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่กับเราเราจะทำยังไงเมื่อเข้ามาอยู่ในให้กลับออกไปเป็นคนที่มีคุณค่ามีความรู้มีความสามารถสามารถนำวิชาชีพที่ได้จากการฝึกอาชีพข้างในเนี่ยไปเลี้ยงตนเองและครอบครัว ได้อย่าง ปกติสุขและก็ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำครับ
เรื่องงานทัพปฏิบัตินะครับถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนั่นหมายถึงว่าการปฏิบัติในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำเราจำเป็นต้องให้ประโยชน์กับเขาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลื่อนชั้น เรื่องของการพักการลงโทษ เรื่องของการลดวันต้องโทษนะครับหรือว่าประโยชน์ต่างๆ ที่เขาจะได้รับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความประพฤติที่ดี การมีอาชีพที่ชัดเจนนะครับ สิ่งเหล่านี้เราก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ ที่เขาจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ในการพักการลงโทษลดวันต้องโทษ หรือการเลื่อนชั้นต่างๆนะครับในระบบเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นระบบที่เป็นสากลมันไม่ได้หมายถึงว่าผู้ที่อยู่กับเราเนี่ยจะต้องจำเป็นต้องอยู่ชนป้ายแล้วถึงจะพ้นโทษออกไป ถ้าเขาทำความดีเขามีการเปลี่ยนพัฒนาพฤตินิสัย สิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดประโยชน์สำหรับการบริหารจัดการนักโทษในเรือนจำหรือว่าเป็นการบริหารโทษที่เป็นไปตามสากล เพราะว่าถ้าเขาทำความดีเขาประพฤติดีนะครับไม่ผิดวินัย เราจำเป็นต้องให้ประโยชน์กับเขาด้วย ก็จะทำให้ชีวิตในเรือนจำเป็นชีวิตที่จะสร้างพฤตินิสัยในทางที่ดีนะครับก่อนที่เขาจะพ้นโทษออกไปครับ